เอ่อคนขายเนาะไปซื้อบอกว่า อย่าบอกว่าพ่อใหญ่ซื้อไปก็บ่บ่แม่นพ่อใหญ่ซื้อเด้อเลขนี่เด้อ
อย่าอย่าบอกเขา
ฮะ
คันบอกเขาเขาบ่ขายให้
ถ้าถ้าบอกเขาเขาบ่ขายให้ แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ
มาสักวัน
ครับครับ
เออเอ้ยมานั่งใกล้ๆนี่
นั่งใกล้ๆเออ
เออ
อืมนั่งแล้ว
เออ
อืม
เออ
เป็นจั่งใด
ว่าว่าว่าอันนั้นเฮาก็เฮ็ดเพิ่นมาสองคืนที่หนึ่งมันบ่เข้า
ว่า
อ่าถัดมาคืนที่สองมันคืนนี่ละ
มื้อคืนนี่
เออ
แน่นอนเลย
เออ ว่ามันเข้าว่าแน่นอนอยู่แล้ว
ว่า
แต่ว่าสิแน่นอนเท่าไหร่บ่ฮู้ละ
ว่า
เออนี่นี่
ว่า
นี่นี่มานั่งนี่
ครับ
นั่งนั่งมานั่ง
ใกล้แล้วนี่ใกล้แล้วนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะสิเดี๋ยวจะว่าฟัง
ครับครับครับ
ไอ้นั่นเฮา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 เสียงเฮาเฮาเสียงมันเป็นเลขเสียงไหนตัวนี้
เป็นเลขเสี่ยง
เออมันมันบนมันเลขผัน
อืม บ่
เออบ่แม่นเลขไปหามาได้
อืม
เลขเทียงเทียงเอาน้ำเทวดาพอดีบ่บ่
บ่ บ่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซื้อตัวไหนอะ
ที่ซื้อนี่แหล้วอันศูนย์ศูนย์สามนี่ละ
ศูนย์ศูนย์สาม
เออศูนย์สามนี่ละ
บ่
มันมันเงินร้อยบ่ล่ะ
โอ้เงินหลายแท้นี่
คือ
เงินขึ้นหลายแท้เดี๋ยวไปซื้อลอตเตอรี่ได้นี่
แบ่ง แบ่งห้าร้อย
ห้าร้อยสองใบ
ฮะ
แบ่งห้าร้อย
สามใบสี่ใบวู้ ห้าร้อยสามใบปะไหนปะไงห้าร้อยสามใบปะไหนนี่เงินมีหลายสิเมียนเธอเลยว่างวดนี่อืมสิเมียนเธอเลยเท่านี่
ว่า
เออ
ว่าจะสิจกเงินมาซื้อเบียร์สิจกเงินไปซื้ออะไร
เอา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 ซื้อสักร้อยไป
โอ้ บางครั้งนึงเพิ่นว่าสิชวนยายกินเบียร์ยายว่ามื้อแลงคุณยาปามว่ามื้อแลงจังสิกินบ่ทันอยากดอกว่าซั่น
ฮะ อืม อืม
คือว่าฉันอยาก
อืม
อ๋อเพี้ยน
ครับพ่อใหญ่ตัวไหน
เอาสิไปซื้ออิหยัง
เอาบอกเบิ่งสิเขียนเอานี่สิเขียนแล้วนี่
บ่ใช่นั่นบอกแกกันจับทิศแล้วแล้วละ
ครับแล้วแล้วแล้วพละแล้วเออ
พละแล้ว เออพละแล้วบัดนี้จะบ้าจะให้ไปซื้อแน่จักร้อยแน่
ครับ ซื้อ จักร้อยอ่ะ
เออบัดนี้ก็ถือไปซื้อเช่นน้องเหีแน่
อืม
เออถือน้ำบักอีนะมันเมียมันก็ไปพุ่น
ครับเพิ่นขายลอตเตอรี่เพิ่นย่างไปย่างมาอยู่ช่วงนี้
บ่
ครับ
อันนี้ที่กะขายบ่
บ่ครับ
ต่อไปสิได้ขายแล้วล่ะ
บ่
ต่อไปสิได้ขายมานำแล้วล่ะ
ต่อไปสิได้ขายลอตเตอรี่แล้วล่ะ สนับสนุนรัฐบาลก่อน เออ
เออเออเออ
ยังว่า
เออ
ขายมานำก็ดีเด้อ
เออเออ
เออพายมาเบิ่ง <laughs> เอาสิไปเอาให้พ่อใหญ่เอาตัวใดเอาบอกมา
ฮะ
จะไปซื้อตัวใด
สิ สิไปซื้อตัวใดบอกแหน่
อันนั้นซื้อศูนย์สามแล้ว
สิซื้อศูนย์สาม
เออ
เลขสามตัวเด้
ว่าเพิ่นบ่ว่าสามตัวให้คันว่าสามก็จะอันบ่เซาเลยเนี่ยนี่เด้อ
บ่
อยู่
สิอั้น
บ่บ่
เด้
อืม
ซื่อๆแน่พ่อพ่อ
คนขี้ดื้อ
อืม
บ่ทันได้ไปโรงเรียนอยู่บ่นี่
อืม
ไปมาล่ะ
ไปมาล่ะ
มัก เว้าพื้นมักมักเลขสามตัวแล้ว
มักสามตัว
มันจัง
ได้รถผู้ใดไปก็รถ
มันจั่งได้หลาย
มัน
ป้าก็กุญแจลุงไว้
มันเจ้ามือเขาจังสิสิอยู่
เจ้ามือจั่งสิย้าน
เออคันสองตัวเลยเขาเขาบ่ตีดอก
อืม อืม
เออซื้อร้อยหนึ่งก็ได้เจ็ดพัน
คันสามตัวก็สิเอาศูนย์สามห้าติคันว่าฝันเห็นเหือเนาะ
อืม ครับอืม
แต่แล้วถือเบิ่ง
ศูนย์สามห้า
มันหะ
โอ้ย
เรือมันเป็นหา
ศูนย์สามห้าศูนย์ห้าสาม
นี่หาบาทก็ได้เจ้ามือหนึ่ง
แต่น้ำมันเป็นสาม
อืม
เราต้องซื้อหาสามได้เพียน
ฮะ
อืม
มันต้องซื้อหาสามกันมีน้ำมีอันนี้เรือเนี่ยมัน
มีน้ำมีเรือมันต้องเป็นห้าสามเขาว่าห้าสามสามห้ามันสิคือบ่พ่อใหญ่
เรือ
เออ
คือเขาซื้อหลาย
แต่ว่าพ่อใหญ่มักศูนย์สามแรงนี่เลามักยศว่านี่ศูนย์สามนี่
เขาเขาเขาซื้อหลายได้หาสาม
หมอก็ก็มาสามตัวเดียว
มักสามตัวเดียว
เออแต่ว่านี่ศูนย์เอามาใส่ซื่อๆดอก
เอาศูนย์มาใส่ซื่อๆมักสามตัวเดียว
เออ
สามห้าสามศูนย์บ่
เออก็เพิ่นให้สามร้อยคนสามคน
เขาซื้อสองสองศูนย์ก็หลายหลาย
อืม
ฮะ
เขาซื้อสองศูนย์ก็หลาย
อืม
บ่อ่ะใกล้ๆกันเลยละ
ใกล้ๆกันนี่ล่ะ
เมื่อ
ศูนย์สามนี่ล่ะ มั่นใจศูนย์สามเมี้ยนศูนย์สามนี่ล่ะพ่อใหญ่บ่ต้องไปหลายใจดอก
เออบ่เขาว่ายังกระจายนะว่าเพิ่นให้จังซี่ก็สิซื้อจังซี่ล่ะทิ
อืม เพิ่น เอ่อ เพิ่นให้จั่งซี้ก็ซื้อจั่งซี้แหละ
เออ
อืม
เออคือจัง
เพิ่นให้ศูนย์สามก็ซื้อศูนย์สามนี่ล่ะเราว่า
เออ คันบ่ก็
เบิ่งนี่เขียนลงดินนี่เห็นบ่นี่นี่นี่
เออ เฮ็ดคันแม่นเพิ่นเพิ่นบอกแล้วไปซื้อตัวอื่นก็อย่าสิว่าหัวล้าเลียนคู่อีก
นี่ หัวล้านเลื่อนคู่อีกเบิ่งแต่เขียนก็ฮู้ตัวนี่
เออ
นี่นี่งามส่ำใดนี่เลขเราน่ะ เห็นบ่น่ะ อืม งามบ่
ว่าตากูดีบ่มึง
อืม งามอีหลีน่ะ เห็นบ่ เลขสามคือเลขสองแท้ หึ
ฮะ
เลขสามคือเลขสองแท้
บ่ก็ไอ้ที่ควรขึ้นมาซื่อๆดอก
มันสิออกศูนย์สองศูนย์
โอ้ ม้วนขึ้นซื่อๆเลนหาง สามเลนหาง สามสามว่ายน้ำเด้
เออเออแต่ว่าหางมันควรมาใส่เชือกหัวมันซื่อๆดอก
อืมอืม
เห็นบ่ยาเป๋มึงมาเว้าอยู่นอนเว้าอยู่
เออ
เลขสามว่ายน้ำ
นี่ว่า อันนี้ละว่าอันนี้มื้อแลงจั่งสิกินเบียร์ละว่าหลานมึงว่าบ่กินเบียร์เด้อหลานมึงบอก
อืม เอ้ามื้อแลงก็มันได้กินหลายเด้
บ่
ถูกเลขเด้
เออ
มันได้กินหลายเด้เนาะพ่อใหญ่แต่กินตอนนี้มันได้แค่ขวดเดียวเด้ ถ้ากินมื้อแลงได้เป็นลังเด้
บ่
แม่น เลขมันออกเด้
เออ เออ
อืม
ก็นึกว่าถือแน่จักตังเนาะโอ้
อืม กินมื้อแลงก็ได้เป็นลังแหล้ว
สา
สาธุ
ธุให้หมูสูถือแหน่
ขอให้ถูกแหน่
เออให้หมูสูถือแต่กูบ่ซื้อกูบ่เล่น
อืม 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 อืม
เสืออันนั้นแหละเนาะพ่อใหญ่สามศูนย์เนาะพ่อใหญ่
พ่อใหญ่ถ้าไปซื้อบอกว่า อย่าบอกว่าพ่อใหญ่ซื้อไปกระซิบบอกเขาบอกว่า ไปกระซิบบอก อ่า คนขายเนาะ บ่ บ่แม่นพ่อใหญ่ซื้อเด้อเลขนี้เด้อ
อย่าอย่าบอกเขา
หึ
คันบอกเขาเขาบ่ขาย
ถ้าบอกเขาเขาบ่ขายให้ อย่าบอกเขา
เขาบ่อัน
เออ
อย่าไปบอกเจ้ามือ
ดอก
ถ้าบอกเจ้ามือ เจ้ามือสิบ่ขายให้
อีหยังอีเป็นเรื่องจะมาไว้แท้
ถ้าว่าเลขพ่อใหญ่เลขพ่อใหญ่นี่ เขาบ่ขายให้เลย
เอ้ย
ครูบ่ทันมาบ่
อั้นซ้ำ เอาไปอั้นซ้ำ
อันซ้ำตัวเนาะ
อืม
ไผเขาสิบ่ย้าน
ไผก็สิบ่ย้าน <laughs>
ก็สร้างเว้าแท้
เจ้ามือย้าน
เออเจ้ามือก็ย้านเจ้าของก็ ญาติเจ้ามืออัน
เออเจ้าของก็ย้านเจ้ามืออั้นเจ้ามือก็ย้านเลข
เออ เอ
เขาอ่านหลายตัวอยู่ตัว
อ ต่างคนต่างญาติกันเดี๋ยวนี้
ต่างคนต่างย้านกัน
สิไปเบิ่งในอีพีเกตแล้ว
น่าเสียว่า
ครับ
ก็สิซื้อ
โอ้เขา
อืม
ให้เรา
อ่านหลายตัวอยู่
ไปอย่าไปบอกว่าเลขพ่อใหญ่เด้ออย่าไปบอกเขาเด้
โอ๊ยบ่ได้คนบ่แม่นคนซื้อเลขเนาะ
เขาสิอั้น อย่าไปบอกเขาเขา
เขาว่านั้นบ่ได้เล่นเลข
เขาสิอั้นเขาสิอั้น
ตัวนี้บ่ เฮาบ่ได้ซื้อเลขเด้หมู
ห้าม อืมห้ามไปบอกเขาเป็นอันขาด
สาวบ่ซื้อ
อย่าไปบอกเขาเด้อ
อืม
เพิ่น
อืม
เพิ่นบ่ได้เล่นเลข
มันสิอั้นเขาสิอั้นเด้
เฮาบ่เล่นเฮาก็บ่ได้อันนี้นำดอก
เดี๋ยวเราสิอั้นอั้นอีกยากเลยนี่
เอามาสิเอามาสิไปซื้อให้
ศูนย์สามศูนย์สามสามศูนย์นี่กำแบ่งหาร้อยกำแล้วไหวอยู่
เอาไว้ซื้อเลยบ่
ฮะ
เออ
ให้ห้าร้อยเลย
อืม อืม
คือซื้อแค่ศูนย์
เอาดิ เอามายืมแม่พอ
ศูนย์สาม สามศูนย์
สิซื้อ
นั่นละ
สิซื้อศูนย์สิซื้อตัวใดก่อนพ่อใหญ่
ศูนย์สาม สามศูนย์นี่ศูนย์ศูนย์อยู่อยู่หลังนี่ซื้อน้อย
อืม
อัน
เออซื้อก็ซื้อบ่แค่จะยี่สิบบาท
อันอัน เลขอันนั้นเขา
อืม
ศูนย์ศูนย์สองนี่เขาอ่านบ่
อืม
คือจังงานแล้วว่าเขาอ่านศูนย์สองเขาคันเขาอ่านศูนย์
ฮะ
แต่อีเป๋มันก็ซื้อหลาย
สองมันสิบ่มาศูนย์สาม
พอพอไปซื้อไปคันบ่
แล้วอีเป๋มันซื้อ
ฮะ
ได้ละไปซื้อน้ำ
โอ้
น้ำ
อีเป๋
เอาฝากไปหา
ป่า
ยได้อยู่ดอกพ่อใหญ่
ฝากไปหาลอตเตอรี่ฝากไปหาลอตเตอรี่ฝากไปซื้อลอตเตอรี่
ฮะ
ซื้อลอตเตอรี่ไว้ก่อน อ่ะ ฝากไปหาไปเอาให้ไปซื้อให้เรา
เอามาสิไปซื้อมา
มา
ไปไปเอาลอตเตอรี่ไว้จักสองสามใบก่อน มันสิเบิดก่อน
มามานี่มานี่ซื้อ
อันนั้นเอาอันนั้นเปอร์เซ็นต์มันเอาเอาเอาใส่
เอาตัวใด
โอ้ยก็ต้องยากดอกเปอร์เซ็นต์นี่บ่ยากดอก
ลอตเตอรี่เขาบ่มีเปอร์เซ็นต์นะคะ
มีเปอร์เซ็นต์อีก
เขาสิลงให้เอง
บ่
เปอร์เซ็นต์
บ่
อีหยังเกาะอาจารย์บ่ซื้อ
เออ
อาจารย์งวดนี้เราบ่ซื้อ เราบอกแล้ว
อะไรลูกสาวเราซื้อ
เออบอกว่าซื้อเลย
เออจะให้แต่ลูกสาวซื้อ
เออต่อไปนี่สิสิบ่บ่ซื้อจะว่าสิเงินนี่จะว่าใส่คนอื่นซื้อ
สิให้คนอื่นซื้อแต่อาจารย์ซื้อมันสิบ่ออก
เออ เออแต่
นี่ละหมอดูแม่นแม่น
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ